สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีกุมนะคะ ก่อนอื่นอาจารย์ขอขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe ที่มีให้กับอาจารย์นะคะ และขอขอบพระคุณนะคะ ท่านผู้ชมที่อยู่ทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะ ที่ให้การสนับสนุนดูการพยากรณ์ติดตามรับชมรับฟังช่องกิ่งไผ่พยากรณ์ ขอบพระคุณไว้เป็นอย่างสูงนะคะ ค่ะวันนี้เป็นการพยากรณ์ดวงความรักรายปักษ์นะคะ คุมเนื้อหาตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคม ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ อาจารย์ได้เปิดดวงไว้แล้วนะ เรามาดูไพ่แถวที่หนึ่ง เป็นดวงของชาวราศีกุม ชาวราศีกุมได้ไพ่นะคะ เก้าถ้วย ไพ่ดีวิล ไพ่ราชินีเหรียญ แล้วก็ไพ่เดท ใบสุดท้ายเป็นไพ่ห้าถ้วย เก้าถ้วยนะคะ เป็นไพ่แห่งความรัก ความคิดถึง ยิ่งมีดีวิลเข้าไปด้วยนี่บอกเลยว่า ชาวราศีกุม ยังรักคนรักคนนี้อยู่มากมาย แต่ก็ยังมีอาการของความแบบโกรธนะคะ ไพ่เดท ไพ่ดีวิล เขาเรียกว่าทั้งรักทั้งแค้นอยู่ไหมคะ อ่านะคะ ความสัมพันธ์เหมือนเหมือนไม่คุยกัน เหมือนบล็อกกัน หรือ นิ่งๆ ต่างคนต่างนิ่งต่อกันอยู่ก็ได้ อ่า หรือบางทีก็โดนบล็อก เราบล็อกเขาก็ได้นะคะเนี่ย แต่พอบล็อกเขาไปแล้วก็เหมือนยังคิดถึงนะคะ ไพ่ห้าถ้วยเนี่ย เหมือนคุณ ถ้าคุณบล็อกเขาคุณก็ยังคิดว่าเฮ้ยถ้าเขารักเราจริง เขาต้องหาทางกลับมาดิ จะด้วยช่องทางไหน คุณเหมือนก็อาจจะเปิดช่องบางช่องไว้ก็ได้ ในการติดต่อเนาะ มันจะต้องมีอะไรบางอย่างที่ ที่คุณกับเขาน่าจะรู้กันแหละว่าจะกลับมาแบบไหนได้อะไรประมาณนี้อาจารย์มองนะ ทีนี้เราไปดูฝั่งเขาบ้าง เขาได้ราชาดาบ หกถ้วย ชามล้าน ไพ่สังฆราช แล้วก็ไพ่สีดาบ ตัวเขาเองก็เป็นคนที่ค่อนข้างอีโก้สูงก็ได้นะเนี่ย ไอ้คิงดาบเนี่ย เป็นคนที่ปากหนัก อ่า นะคะ เขาเรียกว่า เออ รักนะ แต่ก็พูดหวานไม่เป็นหรือเอาใจไม่เก่งนะ ตอนนี้ก็อยากงอนะ หกถ้วยก็อยากกลับมา ชามรันอยากปรับความเข้าใจ ไอ้แต่ไพ่สี่ดาบเนี่ย มันก็เป็นอาการนิ่งๆ เพราะอะไร เพราะไม่มั่นใจนั่นแหละ ไม่มั่นใจว่าไพ่พระสังฆราชเนี่ย เฮ้ย คุณจะให้โอกาสเขามะ จะยกโทษให้เขามะ อะไรประมาณเนี้ย เหมือนเขาก็ อ่า เขาเรียกว่ารอดูท่าทีอยู่ นิ่งๆอยู่อาจารย์มองนะ โอเค เรามาดูเลยว่าแล้วต่อไปอ่ะ ความสัมพันธ์อ่ะ คุณกับเขาจะเป็นยังไง จบหรือไปต่อ ไพ่ห้าเหรียญนะคะแถวนี้นะไพ่สรุป Judgment เก้าดาบหนึ่งถ้วยแล้วก็สองไม้เท้านะคะไพ่อย่างนี้ห้าเหรียญเนี่ยสื่อถึงการขอ ขอคืนดีขอปรับความเข้าใจขอโทษขอความรักนั่นแหละค่ะไพ่ Judgment ก็ Return อยู่แล้วเก้าดาบเสียใจ เสียใจในการที่ตัวเองทำอะไรที่มัน เอ่อเขาเรียกว่าผิดพลาดนะนะคะ คงจะสำนึกผิดนะดูไปแล้วนะ ไพ่หนึ่งถ้วยกับสองไม้เท้าก็กลับมารักกันใหม่อ่ะแล้วก็จะรักกันมากยิ่งขึ้นด้วยนะอาจจะวางแผนอนาคตร่วมกันละไพ่หนึ่งถ้วยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับดวงชาวราศีกุมภ์ คนโสดคนมีคู่นะคะอาอาจารย์ลืมบอกไปเนาะโอเคเรามาดูดวงคนโสดก่อน ดวงคนโสดปักนี้เป็นยังไงคะคนโสดชาวกุมภ์ คุณได้ไพ่ Temperance คุณได้ไพ่ห้าไม้ ได้ไพ่เจ็ดดาบ ได้ไพ่เด็กถือถ้วย ได้ไพ่สองไม้เท้า ได้ไพ่ The Hangman อ่าอาจารย์มองนะคนโสดเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะอืม เหมือนเหมือนคุณยัง ยังไม่พร้อมในการเนี่ยไพ่ The Hangman คือการไม่พร้อมอ่ะ ไม่พร้อมในการที่ที่จะเปิดใจ อ่าคุณอาจจะเสียใจผิดหวังในสิ่งที่ผ่านมานะคะเจ็ดดาบอาจจะ ถูกทรยศหักหลังอะไรบางอย่างในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เหมือนเราทุ่มเทไปเยอะเนอะ The Hangman แต่แล้วสิ่งที่ได้รับกลับมามัน อืม มันคือความเสียใจนั่นแหละนะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยมองว่าคนโสดน่าจะ น่าจะยังเหมือนกับไม่พร้อมในการเปิดใจกับใครสักเท่าไหร่คุยได้แต่ยังไม่ได้พร้อมในการจะบอกว่าให้โอกาสในเรื่องของความรักสำหรับใครที่จะเข้ามา ก็แค่คุยทั่วๆไปเป็นเพื่อนมากกว่าน่าจะไป เอ่อเน้นในเรื่องของความ เอ่อความสำเร็จในเรื่องหน้าที่การงานเนาะสองไม้เท้าอ่ะอ่า เด็กถือถ้วยบางคนก็อยากจะเริ่มต้นธุรกิจใหม่งานใหม่ๆความสำเร็จใหม่ๆในต้นปีหน้ามากกว่านะคะไพ่จะออกประมาณนี้นะคะ โอเคอาจารย์ขอไพ่คำแนะนำ ไพ่คำแนะนำให้ชาวราศีกุมภ์ทั้งคนโสดและคนไม่โสดนะคะ ไพ่บอกว่าอืมหลับตานะคะ The Empress แล้วก็ไพ่เดทนะคะยิ่งไม่รู้ยิ่งต้องทำอืม ขอไพ่อืม Romance Angel อ่า เป็นไพ่ อ่า wedding นะคะ แล้วก็ very soon นะคะ ถ้าภาพรวมจากไพ่ในแง่ของคำแนะนำเนี่ย The Empress เนี่ย เป็นไพ่แสดงถึงความรักที่บริสุทธิ์ เป็นความรักที่แม่มีต่อลูกนะคะ แล้วก็ไพ่เดทเนี่ย อาจจะแปลในแง่ของ อะไรก็ตามที่มันมีปัญหานะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย บางครั้งอุปสรรคของชีวิตคู่หรือความรักเนี่ย เวลาเจอปัญหามันจะทำให้ เอ่อ เราเกิดการเรียนรู้นะคะ รู้ว่าจุดอ่อนจุดเสียจุด ที่ไม่ดีของความรักมันคืออะไร มันจะทำให้เราเหมือนมีภูมิคุ้มกันน่ะ อาจารย์มองนะ เราจะต้อง ต้องเข้มแข็งแล้วก็นะคะ อย่าไปอ่อนแอในเรื่องของความรักมากกว่านะคะ ไพ่เดทอะไรก็ตามที่ที่มันจบไปแล้ว ความรักที่มันล้มไปแล้วเนี่ย เราจงเริ่มต้นใหม่ได้นะคะ ไพ่ Empress อาจารย์มองว่าอาจจะมีใครดีๆที่รักคุณจริงพร้อมที่จะดูแลคุณน่ะ เหมือนคุณแม่ดูแลลูกอย่างเงี้ยนะคะ ชายกับหญิง เขาเขาเขาเรียกว่าพระเจ้า หรือจักรวาลก็ได้อะสร้างคนมาคู่กันนะคะ เพราะฉะนั้นอาจารย์มองว่าทุกคนแหละค่ะ เมื่อเจอใครที่ดีต่อเรานะคะ ก็จะเกิดความรู้สึกที่จะอยากใช้ชีวิตคู่ได้ อ่า เป็นการใช้ชีวิตร่วมกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นอย่าไปเข็ดขยาดกับความรักนะคะ จงเปิดใจให้กับตัวเองในเรื่องของสิ่งใหม่ๆนะคะ ให้อดีตไพ่เดทเป็นอดีตที่เจ็บปวดจงจงมันจงลืมมันไปซะนะคะ จงใช้อดีตที่เจ็บปวด เป็นสิ่งที่ทำให้เราเข้มแข็งและมีภูมิคุ้มกันที่ดี แล้วคุณจะเจอใครดีๆเข้ามาเพราะคุณรู้จักในการกลั่นกรองคนมากกว่านะ ถ้าให้อาจารย์แปลนะคะ เวริซูนก็แปลว่าเร็วๆนี้แหละ น่าจะมีใครสักคนที่เข้ามาเนี่ยนะคะ เป็นไพ่ที่ดีมากสำหรับความรักที่บริสุทธิ์ใจเกิดขึ้นได้นะคะ อาจารย์มองมีเกิดขึ้นค่ะ มีได้แน่นอนนะคะสำหรับชาวราศีกุมภ์นะคะ ขอจบการพยากรณ์ไว้แค่นี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ